อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จังหวัดสตูลค่ะปปช.สตูลก็พร้อมสื่อมวลชนลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดนทิ้งร้างค่ะ ตามที่เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนำเสนอข้อมูลโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลที่ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 แต่ไม่เปิดใช้งานเหตุไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงถูกปล่อยทิ้งร้างปัจจุบันห้องน้ำประตูแตกกระจกแตกโถส้วมมีแต่ดินอาคารทรุดโทรมหญ้าขึ้นรกกลายเป็นที่เลี้ยงควายของชาวบ้านนั้นนายธนกฤษเลิศวิริยะวรางกูลผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสตูลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตและสื่อมวลชนลงพื้นที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลและพื้นที่โครงการเพื่อรับทราบข้อเท็จจริง
ซึ่งโครงการนี้นะครับดำเนินภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสตูล หน่วยงานเจ้าของโครงการคือจังหวัดสตูล โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูล ว่าจ้างบริษัทเอสโซนจำกัดดำเนินการก่อสร้างวงเงิน 11,385,000 บาท ทำสัญญาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ ส่งมอบงานเดือนกันยายนปี 65 ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการประกันความชำรุดบกพร่องของนายจ้าง 2 ปี โดยทั้งหมดนะครับมี 3 กิจกรรม 1 ก็คือพัฒนาแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ อุทยานธรณีโลกสตูล บริเวณถ้ำภูผาเพชร 2 พัฒนาแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ อุทยานธรณีโลกสตูล บริเวณน้ำตกวังสายทอง และ 3 พัฒนาแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ อุทยานธรณีโลกสตูล บริเวณน้ำตกทานปลิว สำหรับบริเวณน้ำตกทานปลิวจุดที่มีปัญหานะครับอยู่ในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด และอยู่ระหว่างการรอส่งมอบพื้นที่ให้กับจังหวัดสตูล ปัจจุบันนะครับในพื้นที่โครงการยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งว่าอยู่ระหว่างดำเนินการของงบประมาณ เพื่อขยายเขตไฟฟ้าให้มาถึงยังบริเวณโครงการครับ
ด้านนายชุติพงศ์พลวัฒน์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดกล่าวว่าจุดนี้เจ้าหน้าที่มาประจำเป็นครั้งคราวสำหรับอาคารดังกล่าวยังไม่เปิดใช้งานแต่มีการเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วส่วนเรื่องที่มีควายเข้ามาอาศัยนั้นข้อเท็จจริงเป็นเหตุการณ์เมื่อ 3-4 เดือนก่อนชาวบ้านนำควายมาเล่นน้ำและล่ามไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการตักเตือนจึงนำควายออกไปส่วนห้องน้ำมีวัยรุ่นมาเที่ยวบริเวณนี้คึกคะนองนำหินมาขว้างทำให้กระจกแตกทั้งนี้ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสตูลได้ให้คำแนะนำพร้อมเน้นย้ำให้หน่วยงานจัดทำโครงการโดยคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญและให้ปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดค่ะ